สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้เรามาเล่นเกม Cafe Manager Jop Simuletor นะครับ เอาเวลาค้นหาเกมให้ค้นหาชื่อแบบนั้นนะ แต่ว่าตัวชื่อเกมจริงๆเนี่ย เข้ามาข้างในปุ๊บ มันเปลี่ยนชื่อเป็น Cafe Business Simuletor ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาทำไปเพื่ออะไร ก็เรากด Play กันเลยครับ เราจะมาเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมคิดว่าสนุกมากเลยนะ เอาละครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำในเกมนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย เราเป็นนักธุรกิจเหรอ หรือใครสักคนหนึ่งนะครับ เป็นคนธรรมดาที่จะวิ่งออกไปนอกถนน ผมไม่เคย โอเคครับ มันวิ่งออกไปข้างนอกไม่ได้นะ แล้วก็ไม่มีรถสักคันเลยนะครับ มีแต่ตึกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ครับ เดี๋ยวเราต้อง อันนี้อะไรวะเนี่ย ซื้ออันนี้เหรอ กดซื้อไปครับ แล้วก็ผ่านแล้วให้กด next นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนมันจะสอนเราเล่นอยู่นะ แล้วก็กดอันนี้ไปครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ของนั่นเอง วางไปเลย วางไป ยกขึ้นมา วางไป อีกกล่องสุดท้ายนะครับ คือไอ้ตรงนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ยครับ ก็เข้าไปไม่ได้ด้วย โอเค เราไปตรงนี้ดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กด next ไปปุ๊บ เราต้องทำอะไรต่อ เราต้อง <laughs> ทำอะไรน่ะ ขัดพื้นเหรอ ดูท่า ดูท่า เหมือนไม่ใช่ขัดพื้นนะครับ มันเหมือนจะเป็นการเล่นของเล่นซะมากกว่า คือทำไมต้องทำมืออย่างนั้นน่ะ ทำไมต้องแกว่งอย่างนั้นน่ะ ไม่เข้าใจ โอเคครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ไปที่คอมใช่ไหม แล้วก็กดครับ เรียบร้อยแล้วครับ ภายในเสี้ยววินาทีเราสามารถสร้างร้านร้านหนึ่งขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วเราทำอะไรต่อ เอากด next ได้เลยนะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มเปิดร้านวันแรกนะครับ ก็อันนี้เข้าไม่ได้ คนนี้คือผู้ช่วยเราใช่ไหม หน้าคือแบบเป็นบอดี้การ์ดนะครับ เรารอลูกค้าท่านแรกนะ เข้ามาในร้านของเรา ยืนรอก่อนนะครับ มาแล้วครับ ลูกค้าคนแรกเอาเบอร์เกอร์ครับ เดี๋ยวเราหยิบเบอร์เกอร์มาก่อน1อัน เอาไหมครับ เดินไปตรงนู้นนะครับ เราต้องเอาให้เขานะ แล้วก็ เอาให้อีก อ้าว คืออะไร คนนั้นเอาพาสต้าอะไรสักอย่าง หรือว่าเราต้องแย่งคนนั้นเสิร์ฟไม่แน่ใจนะครับ แล้วไงต่อ คนนี้เอาอะไร เอาแอนนั้นนะครับ C อะไรสักอย่าง อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค เวลาเอาให้ไม่ต้องกดใช่ไหม อ๋อ เวลาเอาให้ไม่ต้องกดนะครับ คือเราเนี่ย คือเดินเอาไปให้ได้เลยนะ ถ้ากดแล้วมันจะเป็นการหยิบแล้วก็ทิ้งนะครับ หมายถึงว่าหยิบอันนี้มาปุ๊บใช่ไหม ไม่เอาก็ กดไปนะครับ คนนี้เอาสเต็กนะครับ สเต็กเนี่ยสุดท้าย ได้แล้วครับ เราน่าจะต้องเปิดร้านถึงเวลาที่เขากำหนดนะ กากบาทคือเขาไม่รับออเดอร์เหรอ เบอร์เกอร์ครับ ไปหยิบเบอร์เกอร์ให้เขา เอาหยิบสิ คนไหน เอาเบอร์เกอร์ใช่ไหม เรียบร้อยครับ มือยังแบบ โอ้ย เอามือเหมือนจะถืออะไรอยู่ เข้าห้องน้ำได้ด้วย ห้องน้ำไม่มีชักโครกเหรอ อ๋อมีอยู่ เออคนนั้นเขารอแล้ว ขอโทษครับ เอาไอ้ซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ยกไม่ได้วะ บั๊กนะทุกคนครับ ก๋วยเตี๋ยวบั๊กแล้วนะครับ เอาคนนั้นเอาชีสนะ อ้าว หยิบสิ ได้แล้ว ไม่ใช่ชีส มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันเหมือนซูชิเลยนะครับ แล้วหมดแล้วยังไงต่อ คือเสร็จแล้วใช่ไหม มีตังอยู่มุมขวาด้วยนะครับ เข้าไปแล้วนะ โอเค แล้วยังไงต่อ เราต้องทำอะไร ออกไปข้างนอกครับ แล้วก็ล็อกครับ ปิดร้านเหรอ คือผ่านแล้วใช่ไหม ก็ล็อกแล้วอ่ะ อ๋อ มีทางให้เราไปครับ ตามเส้นสีฟ้าไปเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ บ้านเหรอ บ้านกับร้านนี่คือติดกันมากครับ สร้างบ้านใกล้ร้าน แบบใกล้จริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้านอนก่อนนะครับ ทีวีนี่ดูได้ช่องเดียวแน่เลย โอเคครับ ผมก็กดนอนไปแล้วนะ แล้วก็ กด next นะครับ เป็นการเปิดร้านวันที่2 มีเวลาให้2นาทีกว่านะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมอ่ะ รอลูกค้าก่อน ผู้ช่วยอย่ามาแย่งนะ มาแล้วครับ1คน คนนี้เอาเบอร์เกอร์ หยิบมาเลย ลูกค้า ลูกค้า ดัน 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 ลูกค้า ลูกค้าจะนั่งไหน โอเค แล้วก็ยืนเป็นบอดี้การ์ดนะครับ คนนั้นเอาอะไรอ่ะ อันนี้ โอเค ให้เข้ามานั่งก่อน ก็ดูจะไม่ยากนะครับ กินแป๊บเดียวไปละ คนนั้นมาอีกแล้ว เอาไอ้ซูชินี่นะครับ เรียบร้อยละ มีน้ำตรงนี้ด้วยคืออะไร คนนี้เอาอะไร เอาสเต็กครับ อันนี้ ก็คือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเงินเนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะครับ กินเสร็จละ คนนี้เอาเบอร์เกอร์ครับ ก็ไม่ยากนะ แค่แบบหยิบตามที่เขาเลือกนะครับ แล้วก็ไปให้แค่นั้นเอง ห้องน้ำตอนนี้ขยายเพิ่มมี2ห้องแล้วเหรอ แล้วตอนแรกผมไม่เห็น มี2ห้องแล้วนะครับ สเต็ก นี่ร้านอะไรเนี่ย ไม่ใช่ร้านเป็นห้องครัว มีห้องครัวซุ่มอยู่ในนั้นด้วย แต่ละเอ้า ผิดอันหนึ่งอันครับ เขาสั่งพาสต้าครับ เอาละพลาดละหนึ่ง คนนั้นเขาสั่งไอ้นี่นะ โอเค ผิด1คนนะครับ พลาดไปหน่อย ลูกค้าครับไปเลยไปเลย เดินไปแบบเร็วๆเลย บั๊กอีกแล้วนะครับ พอเสร็จก็ปิดร้านถูกไหม แล้วนี่จะถือไปไหนเนี่ย ร้านปิดแล้ว เอาไปทิ้งเลยนะ ปิดร้านแล้วครับเรียบร้อย ขังผู้ช่วยไว้ในนั้น เข้าบ้านดีกว่า แล้วก็นอน ไปต่อวันที่3อ๋อ ก็เกมน่าจะเล่นแบบนี้นะครับ ไม่ยากเลย ผมชอบมาก รอต้อนรับลูกค้า เราต้องยืนแบบเป็นบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดครับ บอดี้การ์ด เอาอะไรครับ เอาเบอร์เกอร์นะครับ เราต้องวิ่งไปสั่งเบอร์เกอร์ ผู้ช่วยไม่ต้องเราทำเอง โอเคครับ เดินทางให้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ คนนี้เอาอะไรครับ โอเค อยู่ไหนนะ อยู่นี่ มั่นใจมาก พลาดได้5ครั้งนะ 5หรือ4 4ครั้ง ไม่ยากนะ เกมนี้สนุกมาก หรือเปล่า ดันก่อน อ้าว เผลอไปกดวางอ่ะ ต้องเอาใหม่ ต่อไปเอาสเต็กนะครับ หยิบมาแล้วครับ ไม่ต้องทำอาหารอะไรสักอย่าง มีคนทำให้แล้วนะครับ คนนี้เอาอะไร เบอร์เกอร์ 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 เบอร์เกอร์นั่งนี่เบอร์เกอร์ โอเค กินเร็วมากเลยอ่ะ อีก30วิครับ ไปแล้วครับ คนใหม่มาแล้วครับ พาสต้าเหรอ กดสิ ไม่หยิบอ่ะ มันบั๊กนะครับ เอาผู้ช่วยไปให้เลย เอา ทำไมอ่ะ ผู้ช่วยหยิบผิดอ่ะ ไม่ ผู้ช่วยอย่าผู้ช่วย ผู้ช่วยมันแกล้งอ่ะ พาสต้าหยิบไม่ได้อ่ะ ผู้ช่วยแกล้งอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว แสดงว่าเราต้อง หยิบให้ถูกก่อนที่ลูกค้าจะหยิบไปผิด ไม่ใช่ก่อนที่ผู้ช่วยจะหยิบไปผิดนะครับ โอเคเล่นเท่านี้ก่อน เข้าบ้าน โอเค ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้ ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็เม้นมานะครับ ก็คนดูเยอะๆผมก็จะเล่นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย